บทที่สิบเก้าและยี่สิบ บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทาภวนาภิละโตโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบ สัพเพพุทธาปรปตาเก้าจบ สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สาม สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธามิสัพพโส สี่ สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน จะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลาปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานัน จะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส
อ๋อเรียกได้
สัพเพพุทธาภลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส เพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส เจ็ด สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สวดครบยี่สิบบท ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยาย และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ